Roger Federer เป็นนักเทนนิสชาวสวิส เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ปัจจุบันเขามีอายุ สี่สิบสี่ ปี เฟเดอเรอร์เนี่ยเริ่มเข้าสู่วงการเทนนิสอาชีพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และก้าวสู่มือวางอันดับหนึ่งของโลกเป็นครั้งแรกตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น และได้สร้างสถิติไว้มากมาย จนได้กลายเป็น GOAT หรือว่า Greatest of All Time ในวงการเทนนิส ไม่ว่าจะเป็นคว้าแชมป์แกรนด์สแลม ยี่สิบ สมัย ประเภทชายเดี่ยว มากที่สุดเป็นอันดับ สาม ของวงการเทนนิสอาชีพ รองจากโนวัคโยโควิช และราฟาเอล นาดาล คว้าแชมป์การแข่งขันประเภทชายเดี่ยวของ เอ ที พี หนึ่งร้อยสาม ครั้ง มากที่สุดเป็นอันดับ สอง ของวงการเทนนิสอาชีพ ครองตำแหน่งมือวางอันดับหนึ่งของโลก ยาวนานถึง สามร้อยสิบ สัปดาห์ มากที่สุดเป็นอันดับ สอง ของวงการเทนนิสอาชีพ สิ่งเหล่านี้เองนี่แหละค่ะที่ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากในคอร์ตเทนนิส และก็ทำให้เขาคว้าเงินสะสมการแข่งขันแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยได้มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สี่พันสามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว